ถามว่าช่วงนี้เราจะแกล้งเอเลียสยังไงดีถึงจะสะสมแก่ใจคนดูนะเอางี้เรามาแกล้งเอเลียสด้วยยาปลุกพลังหำนี่ไง แผนของเราก็คือเรามีสองแคปซูลใช่ไหมแคปซูลหนึ่งเราจะผสมใส่กับยาของเอเลียสเพราะว่าช่วงนี้เขากำลังป่วยอยู่นั่นเองเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไง มันขาวเลยล่ะ ซึ่งนี่ถือว่าดีแน่นอน เป็นยังไงล่ะแล้วอีกแคปซูลหนึ่งเราก็จะใส่เข้าไปในน้ำของเอเลียสกินน้ำก็ต้องกินยาใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้น เขาจะต้องโดนสองเท่าและฉันอยากบอกว่าขอโทษน้องชายไปจัดกันเลย เทตัวเดิมออกจากนั้นใส่ยาปลุกพลังหำเข้าไป โอเคต่อไปขั้นตอนที่จะยากที่สุดก็คือใส่เข้าไปที่เดิมนี่สิซึ่งเราได้แกะออกมาแล้ว ขอให้เอเลียสจะจับได้เถอะนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เนียนเท่าไหร่แต่เอเลียสไม่น่าจับได้หรอกมั้งนายคิดว่าไงไม่มีทางใช่ไหมที่เอเลียสจะจับได้แค่เราบอกว่าหนูแทะ โอ้ชิบหายละ เราได้นำเครื่องดื่มที่เราผสมลงไปตั้งไว้ตรงนั้นแล้วก็ยาอยู่ตรงนั้นด้วยจากนั้นรอแค่เอเลียสลงมา
พวกมึงมาสุมหัวอะไรกันเนี่ยอย่าบอกนะว่าดูดกัญชา
เอเลียสก็พักเที่ยงเขาก็ต้องกินข้าวสิ
กินข้าวไปปูสาดหน้าบ้านก็ไม่ได้เหรอฮะรู้ไหมกูอึดอัดที่เห็นหน้ามึงปวดขี้เลยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวไปต่อยเดียว
นายก็แค่ลงมาแป๊บเดียวไม่ใช่เหรอเอเลียส
เงียบปากได้แล้วกูจะกินยา
มีที่ไหนกินกับโค้กเอเลียส
ก็ยามันขมนี่นะ
แล้วโค้กจะช่วยอะไรได้เอเลียส
กินเข้าไปเวลาขี้ก็จะคล่องขึ้น นี่มึงตลกเหรอตลกตรงไหนวะ
ทำอะไรของนายเนี่ยเอเลียส
ไม่อยากเห็นหน้าพวกมึงละกูไปดีกว่า
เอเลียสช่วยบอกให้คนดูกดไลค์คลิปนี้หน่อยสิบางคนก็ดูเฉยๆไม่กดไลค์เลยช่วยบอกให้เขากดไลค์หน่อย
ได้เลยครับคุณเบนกูเก็บกดมานานละเอากล้องมาเนี่ย
เอ้ยเอเลียสเอเลียส
ฟังป๋าให้ดีนะถ้าไม่กดไลค์ขอให้ดากดำสิวขึ้นตรงรูจมูกถ้าได้ความสุขจากพวกเราไปแล้วก็จงตอบแทนมาซะ แค่กดไลค์มันจะเป็นอะไรไปวะเข้าใจไหม พอใจมึงหรือยังกูว่าคนดูกระเจิงแน่ๆอะไรนะถ้ากูไม่เกรงใจมึงกูต่อยกล้องมาตั้งนานละนั่นแค่บอกๆไอ้หนูเฮ้ย
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ตอนนี้เอเลียสออกไปข้างนอกแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องตามไปรีบกินเร็วเข้านี่ดีนะที่มันไม่แข็งปังขึ้นมาทีเดียวเลยถ้าเป็นอย่างนั้นละซวยแน่ โอเคตอนนี้เรารู้แล้วว่าเอเลียสอยู่ที่ไหนไปเลยรถเอเลียสจอดตรงนี้งั้นก็แสดงว่าเขาอยู่ในนั้นนายต้องเข้าไปนะเฮ้ยเอเลียสจะไม่จับได้เหรอ นายก็จะให้เอเลียสจับได้สิง่ายนิดเดียวอย่างนี้นี่เองเป็นประโยชน์มากเลย
เฮ้ยอะไรมันขัดแข้งขัดขาโอ้ โอ้โหยบ่เริ่มเฮิมเลยมึง มึงมาตื่นอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอ้โหแล้วไม่ลงด้วยนะมึงตั้งแต่งานเป็นลำกล้วยเลย สวงวะ ของขึ้นเออคุณนักเลงใจเย็นก่อนครับผมไม่อยากโดนไม้หน้าสาม
เอาล่ะตอนนี้เขาน่าจะออกมาได้แล้วเขาจะต้องสับขาสั้นๆของเขาวิ่งมานั่นไงเข้ามาแล้ว ขาวเร็วเข้าเร็วเข้าวิ่ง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 เฮ้ยหำเอเลียสตื่นแล้วล่ะตั้งแต่งานเลย
คือมันต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยมันมันไม่ใช่อย่างที่เห็นนะ
โอ้พระเจ้าช่วยเรามาจับตาดูเอเลียสกันว่าเขาจะเป็นยังไง
ไปแล้วกูสวมบทบาทเป็นคนแก่สักวันละนินจานารุโตะ
เอาจริงดิ
โอ๊ย ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรผมก็ปวดหลังนิดหน่อยเอง
คลาว เราจะต้องเข้าไปถ่ายข้างในนะโอเคไปกันตอนนี้เราได้เข้าใกล้เอเลียสแล้วไปดูกันเลย
มา น่าจะช่วยได้นะงั้นก็จัดแม่งเลยลงไปดิวะลงลงลงไปดิมึงจะตื่นขึ้นมาทำไมตอนนี้
ฉันว่าอีกไม่นานน้องชายก็คงจะตายแน่ๆเลยเอเลียสทำอะไรของนาย
โอ้โอ้ย เฮ้ยกล่องนี้ใหญ่กว่าน่าจะได้ผลเออโอ้ยใหญ่กว่าก็เจ็บกว่า เอาละตัวช่วยสุดท้ายละ มากูพร้อมละลาขาดละ อ๋อมันยังไม่พอหรอกต้องใส่เข้าไปอีกอ๋อโอ้โหปวดแสบปวดร้อนเสียบเข้าไปถึงสวงมันเมาหรือเปล่านะ โอ้โอ้ยอ่อนละถวยจุกอ๋อ
โอ้ไม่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 
โอ้ยไม่น่าเลยกู เออมีมีอะไรเหรอครับโอ้ยอะไรวะ น้องชายผมยิ่งหายใจแผ่วๆอยู่เนี่ย คงจะไม่ก็เสียหายเท่าไหร่หรอกนะเรื่องแบบนี้ต้องแก้ด้วยสมุนไพรฮะอันนี้แหละเย็นสุดละเอาละไม่มีใครเห็นซ้ายขวา ยัดมันเข้าไปโหลดโอ้โหเสียดเลยเสียดอ้าวมีแหงสุดๆแต่มันก็ไม่อ่อนลงอยู่ดีเอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันเอาคืนก่อนแล้วก็ ลงเอาหำไป แช่แม่งในนี้แหละ
เด็กๆอย่าไปทำตามนะ
ฮะลงแม่งเลยหวังว่าจะช่วยบรรเทานะเออเย็นซาบซ่านสุดๆไปเลย เอาละเดี๋ยวยามมา ไปละกูไม่อยู่ละเดินแบบนี้มันช้าไปเอาแบบนี้ละกันอึบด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 ึบแล้วเมื่อไหร่จะถึงรถวันนี้
ดูนั่นสิคุณยายหันไปมองด้วย
เออมึงเอากูอีกแล้ว โอ๊ยออกยังไงล่ะทีนี้น้องชายก็ไม่หายใจแล้วมั้งเนี่ย ออกมามึงจะเข้าไปทำไมโอ้ย โอเคกูจะไม่ขยับละเอาละอดทนหน่อยเออ เอ้ยในที่สุดก็หลุดสักที
นี่นายทำอะไรลับๆล่อๆนะเอเลียส
ไม่ต้องมายุ่งนะเฮ้ย
นี่นายอย่าอย่าบอกนะว่า
หามกูมันตื่นขึ้นมาไม่หยุดเลย แล้วมันก็เสี่ยงตายหลายรอบแล้ว
นายต้องแอบดูรูปสาวในห้องนี้จะมีอารมณ์แน่ๆเลยเอเลียสรับสารภาพมาซะดี
กูไม่ได้ดูรูปสาวกูดูทอมแอนเจอรี่เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นทอมแอนเจอรี่ไม่เคยทำให้กูหำแข็งเด็ดขาดหรอกและ ไม่มีทาง
ๆแล้วฉันช่วยได้ไหมเพราะฉันไม่ได้แข็งเหมือนนาย
ถ้าไม่งั้นก็เชิญเลยเอาหำกูให้ลงก็แล้วกัน
นี่นายจะฆ่ามันเหรอเอเลียส
ทุบมันซะ
โอ้ฉันจะไม่รับประกันเลยว่ามันจะปลอดภัย
จงทำมันเดี๋ยวนี้
เอาละฉันคือเพชฌฆาตเบนพร้อมประหารหำของนายแล้วเอเลียส
จะลีลาทำไมวะฮะ
ฉันให้โอกาสนายเป็นครั้งสุดท้าย
โอกาสอะไรก็บอกมาเดี๋ยววะ
โอกาสที่นายจะปฏิเสธวิธีนี้จะเอาหรือไม่เอาบอกเลย
มึงจะลีลาทำไม
เอาหรือไม่เอา
เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอะ โอ้ยแม่เย็บเอ้ยหำกูเป็นกล้วยปิ้งไปแล้ว
เอลิสเอลิสใจเย็นๆก่อนนะ
หำกูตายแล้ว